มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หมากตาสุดท้าย ครืน กู่หยวนหยวนที่เหม่อลอยถูกเสียงฟ้าร้องปลุกตื่นขึ้นมา ต้องส่ายร่างโงนเงนแทบล้มลง รีบยื่นมือเกาะต้นไม้ใหญ่ที่ด้านข้างไว้ แตกตื่นจนหอบหายใจออกมา ทุกผู้คนก็ถูกเสียงฟ้าร้องสร้างความตื่นตระหนกไม่เบา พากันแหงนมองดูฟ้า รู้สึกว่าใบหน้าเปียกชื้นเล็กน้อย ค่อยทราบว่าฝนตกลงมาแล้ว จ้าวล่าเยี่ยมองดูจิงจิ่วภายในเก๋ง ตากลมโตดำขลับฉายแวววิตกกังวลออกมา จิงจิ่วก็ใช้ความคิดอย่างยาวนานเป็นครั้งแรก ตำแหน่งของหมากขาวอยู่ที่เส้นที่เจ็ดตัดกับเส้นที่สิบเอ็ด เป็นก้าวประชิด เขาสมควรรับมืออย่างไร ก้อนเมฆบนท้องฟ้ายิ่งมายิ่งหนาหนัก ภูเขามืดครึ้มกว่าเดิม ลมทั้งรุนแรงทั้งเยียบเย็น เม็ดฝนขยายใหญ่ขึ้น ไม่ทราบเพราะเหตุใด ขบวนพยุหะที่ก่อตั้งขึ้นไม่สามารถปิดกั้นได้ ผู้คนตอนแรกกระจายออกไป จากนั้นกลับคืนสู่สภาพเดิมโดยเร็ว ทั้งหมดไม่อาจหักใจจากไป กวาดตามองเข้าไปในเก๋งใหม่ จิงจิวก็มองดูกระดานหมาก ใช้ความคิด ถงเอียนพอวางหมากขาวลงก็ผุดลุกขึ้นเดินไปยังข้างราวลูกกรง แสงอาทิตย์ที่อ่อนจางสาดส่องใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นของเขา เวลาพ้นผ่าน ฟ้าดินยังมืดครึ้มกว่าเดิม จิงจิวเคลื่อนไหวแล้ว เขาคีบจับหมากดำเม็ดหนึ่ง ยื่นไปยังกระดานหมาก ไม่ว่านิ้วที่คีบเม็ดหมากล้อม หรือแขนที่งอพับ ล้วนงดงามพร้อมถึงเพียงนั้น รายละเอียดเหล่านี้เป็นเขาร่ำเรียนจากตำราหมากล้อมขั้นต้นที่เขาร่ำเรียนที่เมืองเฉาหนัน เป็นความงามพร้อมจนแทบไร้สาระอยู่บ้าง แต่แน่ใจว่าไม่มีปัญหาอันใด เช่นเดียวกันกับตำแหน่งที่หมากดำเม็ดนั้นวางลง พอดีเป็นจุดตัดของเส้นตรงและขวางทั้งสองเส้น ไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนแม้แต่น้อย หมากดำวางลงบนกระดานหมาก เป็นเส้นที่สามตัดกับเส้นที่เก้า ก้อนเมฆม้วนปั่นป่วน ขอบฟ้าที่ไกลตาปรากฏประกายสายฟ้าสายหนึ่ง ที่นั้นอยู่ห่างไกล เสียงฟ้าร้องไม่ถ่ายทอดถึงบริเวณภูเขา แต่ประกายสายฟ้าสามารถมาถึง ประกายสายฟ้าสาดส่องภูเขากระดานหมากสว่างวาบ ถูกหมากดำเม็ดนั้นสะท้อนกลับ กลายเป็นเยียบเย็นอีกหลายส่วน คล้ายกระบี่สายหนึ่ง เหอจั่นเลิกคิ้วขึ้น แขนเสื้อสั่นพลิ้วเล็กน้อย เสวี่ยเหนียงมองดูหมากดำเม็ดนั้น ยกมือขึ้นกุมอก บังเกิดความทุกข์ทรมาน คล้ายถูกผู้คนแทงใส่กระบี่หนึ่ง ซ่างจิ่วโหลครางหนักๆคราหนึ่ง ใบหน้าซีดขาว มุมปากมีโลหิตไหลซึมออกมาในอารามซำเซ็ง ฉานจื่อมองดูหมากขาวและดำซึ่งเพิ่งวางลงบนกระดานหมาก นิ่งเงียบงันเป็นเวลานาน จากนั้นเงยหน้าขึ้นมองไปยังนอกหน้าต่าง ที่นอกหน้าต่าง เมฆดำก่อตัว ปกคลุมทั่วภูเขากระดานหมาก อันตรายไปแล้ว ฉานจื่อสั่นศีรษะ พึมพำออกมาเหอกั๋วกงบนยอดเขา รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศ ต้องหน้าเคร่งขรึมลง กล่าวเสียงแผ่วทุ้มว่า ทางด้านฝ่าบาทรับสั่งว่ากระไร ขุนนางผู้หนึ่งก้มศีรษะกล่าวว่า เพิ่งติดต่อกับในวัง ฝ่าบาทเพิ่งเสร็จสิ้นการประชุมช่วงเช้า ตระเตรียมเสด็จมา เหอกั๋วกงกวาดตาไปยังเชิงเขาแวบหนึ่ง ขมวดคิ้วกล่าวว่า หวังว่ากระดานหมากนี้จะไม่ยุติลงโดยเร็ว ไม่ว่าความคาดหวังหรือไม่ต้องการ การพันตูหมากล้อมรอบแรกที่ทุกฝ่ายจับตาดูในงานชุมนุมเหมยปีนี้ ดำเนินถึงช่วงหลัง ทั้งสองฝ่ายเริ่มเข่นฆ่ากัน จิงเจียวกับถงเอียนไม่ครุ่นคิดอย่างยาวนานอีก หากเดินหมากดำกับขาวด้วยความดุดัน บังเกิดเสียงดังสดใส เสียงอันสดใสไม่ได้หมายความว่าต้องเสนาะหู บางครั้งให้ความรู้สึกที่อกสั่นขวัญแขวน คล้ายกระบี่ฟันใส่ก้อนหิน และคล้ายของวิเศษกระแทกใส่ประตูเหล็ก บนกระดานคล้ายปรากฏสำนึกกระบี่นับไม่ถ้วน ทั้งเส้นตรงและแนวขวาง คนที่ดูหมากออกเกิดความรู้สึกลมหายใจอึดอัดติดขัด ในเหล่าคนดูที่นอกเก๋ง ความสามารถในเชิงหมากล้อมของกู่หยวนหยวนแม้อ่อนด้อยกว่าเหอจั่นและพวกทั้งสามอยู่บ้าง แต่ก็มีความสำเร็จในระดับหนึ่ง มิหนำซ้ำหลายปีมานี้เขาอยู่บนทุ่งหิมะทางเหนือ ติดตามดาบศักดิ์สิทธิ์ออกศึก ผ่านสมรภูมิที่โชกเลือดมา ความรู้สึกยิ่งรุนแรงกว่าเดิม ในสายตาของเขา หมากดำและขาวหมุนวนอย่างรวดเร็ว กลับกลายเป็นรถศึกกลางทุ่งหิมะ และไพร่พลของแคว้นหิมะที่กระจายไปทั่วท้องทุ่ง ผิวหิมะถูกเหยียบย่ำปริแตก ผู้คนเพิกเฉยต่อลมหิมะอันบ้าคลั่ง ลมพัดหวิวหวิว ทัพม้าแผดเสียงร้อง ทุกที่ทางเต็มไปด้วยความคิดฆ่าฟัน ทุกที่ทางมีแต่ความตาย เมื่อเขาพบเห็นสัตว์ประหลาดที่หน้าตาดุร้ายตัวหนึ่งกระโจนใส่เขา ก็ไม่อาจทนทานอีกต่อไป ส่งเสียงร้องคำหนึ่ง ล้มลงสิ้นสติสมประดี เชี่ยเหนียงกับซั่งจิ่วโหลวก็มีหน้าซีดขาว มุมปากมีโลหิตไหลซึม ส่ายร่างโงนเงน คล้ายกับจะสิ้นสติไปได้ทุกเมื่อ เหอจั่นเดินถึงเบื้องหน้าเชี่ยเหนียงกับซั่งจิ่วโหลว บดบังสายตาของพวกเขา หากว่าพวกเขาเป็นเช่นเดียวกับผู้คนส่วนใหญ่ที่หน้าเก๋ง ซึ่งชมดูหมากกระดานนี้ไม่เข้าใจยังพอทำเนา จนใจที่เชี่ยเหนียงกับพวกทั้งสามมีความสำเร็จในเชิงหมากล้อมสูงยิ่ง ล้วนชมดูเข้าใจ ทั้งยังคิดอ่านตามจิงจิ่วและถงเอียนจนสิ้นเปลืองพลังสมาธิอย่างมาก ขณะที่จิงจิ่วกับถงเอียนหยุดพักผ่อน เหอจั่นก็ล้มเลิกความคิดชมดูหมากกระดานนี้แต่แรก เขามองดูจิงจิ่วกับถงเอียนภายในเก๋ง ในใจบังเกิดความวิตกกังวลยิ่ง ผู้ที่ชมดูหมากกระดานนี้เข้าใจ ต้องจ่ายค่าตอบแทนอย่างใหญ่หลวง คู่ต่อสู้ที่เดินหมากทั้งสอง ต้องรับแรงกดดันถึงเพียงไหน การเดินหมากดำเนินต่อไป จิงจิ่วกับถงเอียนวางหมากด้วยระดับความเร็วดุจเดิม แต่ผู้คนมีความรู้สึกว่าจังหวะจะโคนเร่งเร็วขึ้น ลมภูเขายิ่งมายิ่งรุนแรง อาจเป็นเพราะก้อนเมฆบนท้องฟ้ายิ่งมายิ่งหนาหนัก ยิ่งมายิ่งมืดครึ้ม นี่เป็นลางบอกเหตุของพายุฝน ดอกเหมยป่าที่ถูกเหยียบย่ำพลอยถูกลมพัดปลิวเวียนว่อน ก้อนเมฆม้วนปั่นป่วนไม่หยุด คล้ายปรากฏมังกรดำตัวหนึ่งส่งเสียงคำรามอยู่ภายใน ยังมีฟ้าแลบฟ้าร้องเกิดขึ้นในส่วนลึกของก้อนเมฆ ประกาศศักดาต่อฟ้าดิน น้ำฝนกลายเป็นถี่ยิบ สาดเทลงในภูเขา ขบวนพยุหะที่ภูเขากระดานหมากค่อยสนองตอบ ส่วนลึกของหน้าผาปลดปล่อยพลังไร้สภาพขุมหนึ่งออกมา ต้านลมฝนส่วนใหญ่อยู่ภายนอก น้ำฝนไหลลงมาตามหลังคาโค้งที่มองไม่เห็นของท้องนภา เป็นเหตุให้ภาพภายนอกบิดเบี้ยวพร่ามัวจนประหลาดแปลกตา แต่ไม่มีผู้ใดชมดู ทุกผู้คนเฝ้ามองดูเก๋งต่ำเตี้ยหลังนั้น ฝนบนภูเขากระดานหมากเปลี่ยนเป็นเล็กลง ตกลงบนกระดานหมากซึ่งกระจายด้วยเม็ดหมากดำและขาว กระดานหมากเข้าสู่ช่วงสุดท้าย ได้แก่บุกปล้น ที่ปล้นชิงเป็นความลับของฟ้าดิน เต็มไปด้วยภัยอันตราย เสื้อผ้าของทั้งสองเปียกปอนเล็กน้อย แต่คล้ายไม่รู้สึกตัว ยังคงจดจ่ออยู่กับกระดานหมาก เม็ดหมากล้อมวางลงบนกระดานหมาก บังเกิดเสียงฉาดฉาดดังสดใส ตามหลังด้วยเสียงฟ้าร้องคลืนคลืน แม้แต่ภูเขายังสั่นสะท้าน ผิวหน้าของถงเอียนเรียบลื่น พอถูกฝนซัดสาด ยิ่งอ่อนเยาว์กว่าเดิมอีก ราวกับเป็นเด็กทารก แต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยความกระหายต่อชัยชนะ และจิตปณิธานอันแกร่งกล้า จิงจิวกลับสงบนิ่ง สีหน้าปราศจากความเปลี่ยนแปลง ไม่เกิดการสั่นไหวแม้แต่น้อย ดูไปคล้ายรูปสลักจากหยกขาว ผู้อื่นยังไม่รู้สึกอย่างไร แต่จ้าวล่าเยี่ยอยู่ร่วมกับเขาเป็นเวลานาน ดูออกว่าแขนเสื้อของเขาสั่นไหวเล็กน้อย ครั้งกระโน้นในงานสืบทอดกระบี่ ขณะที่ขึ้นสู่ยอดเขาสุดปลายเทพ หรือแม้แต่ตอนเผชิญหน้ากับกู้หาและกัวหนานซาน จิงจิวล้วนเรียบเฉยตลอดเวลา วันนี้แสดงว่าผิดแผกแตกต่าง เมื่อเผชิญหน้ากับถงเอียน เขาแสดงท่าทีที่จริงจังและจดจ่ออย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน เสียงเม็ดหมากล้อมกระทบถูกกระดานหมาก กับเสียงฟ้าร้องกรอกหูล้วนชัดเจนถึงเพียงนั้น แต่ภูเขากระดานหมากให้ความรู้สึกที่สงบนิ่งแก่ผู้คน เนื่องจากฝนตกถึงพื้นโดยไร้เสียง และเนื่องเพราะไม่มีผู้ใดกล้าส่งเสียง ไม่ทราบผ่านไปนานเท่าใด หากฝนค่อยๆสงบลง เมฆดำกระจายหายปราศจากเสียงฟ้าร้องอีก แสงอาทิตย์สาดส่องหล้าอีกครา ขุนเขาที่ถูกน้ำฝนชะล้างไม่ว่าอากาศธาตุหรือการมองเห็น ล้วนแต่ใสสะอาด สายรุ้งเส้นหนึ่งปรากฏขึ้นที่ขอบฟ้า ถึงรอบถงเอียนวางหมากแล้ว เขาถือหมากขาวเม็ดหนึ่งจ้องมองกระดานหมาก เงียบงันไม่ส่งเสียง แม้แต่ผู้ที่ดูการเดินหมากไม่ออกยังเกิดความรู้สึกประการหนึ่ง หมากขาวเม็ดนี้ สมควรเป็นหมากตาสุดท้ายของหมากกระดานนี้แล้ว ผลแพ้ชนะขึ้นอยู่กับหมากขาวเม็ดนี้ ผมดำขลับที่เปียกชื้นเล็กน้อยของถงเอียนถูกลมภูเขาพัดพลิ้ว บนกระดานหมากเจิ่งนองด้วยน้ำ หมากขาวเม็ดนี้จะวางลงยังตำแหน่งใด